ท่านเข้าสู่พิธีการจับรางวัลลุ้นรับโชคใหญ่กับไพแลค 3000 สีพ่นขวัญใจช่างอันดับหนึ่งดิฉันนางสาวปนัดดามีแก้วรับหน้าที่คอทองคำหนัก1 สลึงจำนวน4 เส้น ซึ่งจะเป็นของจะกล่าวขอบคุณและกล่าวพิธีปิดพิธีการจับรางวัลในวันนี้ทั้งหมดนี้คือกำหนดการของงานในวันนี้ค่ะ ลำดับต่อไปดิฉันให้
ครับเรียนท่านสุกัญญา อัศวเหมนะครับประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมาเป็นประธานในพิธีแล้วก็สักขีพยานมายาวนานกว่า 47 ปีนะครับเริ่มต้นด้วยการผลิตสี OEM นะครับหรือว่าสีที่ขายเข้าโรงงานนะครับมีเฉดสีให้เลือกกว่า 400 เฉดสี หาซื้อง่ายตามร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 1,000 ร้านค้าทั่วประเทศการขายและสมนาคุณให้แก่ลูกค้าของบริษัท ซึ่งมีกำหนดวิธีการจับรางวัลสำหรับแคมเปญดังกล่าวจำนวนทั้งหมด 6 ครั้งในปีนี้ ครั้งที่ 1 นะครับคือมากกว่า 500,000 บาท รางวัลที่ 2 สร้อยคอทองคำหนัก 1 สลึง มูลค่ารางวัลละ 8,000 บาทจำนวน 4 รางวัลต่อครั้ง รวมการจับรางวัล 5 ครั้งเป็น 20 รางวัล รวมเป็นมูลค่า 160,000 บาท ส่วนสำหรับครั้งที่ 6 นะครับเรามีรางวัล 10,000 บาท ถ้ารวมจำนวนรางวัลทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด 42 รางวัลนะครับมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท และในวันนี้นับเป็นครั้ง
เรียน ผู้บริหารบริษัท NP Auto Refinish จำกัด และพนักงานทุกๆท่าน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีการจับรางวัลให้แก่ลูกค้าของบริษัท โอกาสนี้ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ขออัญเชิญพระบารมีแห่งองค์พระบาท
ไม่ใช่ค่ะอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพค่ะขับรถไปไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงนะคะ จังหวัด นครราชสีมานะคะ ค่ะเซลล์ใครดูแลคะ ชื่อร้านตัวแทนจำหน่ายผู้โชคดีนะคะ ร้านจักรวาลเพ้นท์ค่ะ ค่ะ ลูกค้าผู้ซื้อผู้โชคดีชื่อคุณธวัชชัย นิกะโทนนะคะ ค่ะ ขอ ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับอีกหนึ่งรางวัลค่ะ ไม่มีใครตื่นเต้นเลยเหรอคะ อยู่ในเขตกรุงเทพค่ะ เขตกรุงเทพนั่งยิ้มเฉยๆไม่มีใครตื่นเต้นเลยค่ะร้านค้าผู้โชคดีร้าน อักษรเขตกรุงเทพค่ะเขตกรุงเทพ อักษรย่อออ่างค่ะออ่าง ร้าน RCR เคหะจำกัดค่ะ พิธาทิตพิทักษ์ อ่านยากมากเลย
เดี๋ยวขอไปสะกดอีกที สลับหลังนะคะ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ได้มาแล้วนะคะสำหรับผู้โชคดี ค่ะ อันนี้มาจากจังหวัดภาคตะวันออกนะคะ ภาคตะวันออกนะคะซึ่งขอโทษค่ะภาคใต้ อันนี้เป็นมุกค่ะไม่ได้ตื่นเต้น อันนี้เป็นมุกนะคะ
ตัวสะกดคล้ายกันจะเดาจังหวัดได้แล้ว
จังหวัดขึ้นต้นด้วย รอเรือค่ะ จังหวัดระนองค่ะ ค่ะขอประกาศชื่อผู้โชคดีก่อนนะคะ คุณกวีฟองฟังนะคะ จากร้านตัวแทนจำหน่าย วิภาสพาณิชย์ค่ะ ขอแสดงความยินดีทั้ง ร้านค้าและก็ตัวแทนจำหน่ายนะคะแสดงความยินดีกับพี่ชัยยศด้วยนะคะเพื่อแสดงความยินดีกับลูกค้านะคะ ค่ะขอขอบคุณคุณทวีชัยนะคะเรียนเชิญคุณทวีชัยกล่าว
ครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นเกียรติในการจับรางวัลครั้งนี้ยังไง ครั้งถัดไปนะครับ จะเรียนเชิญรบกวนท่านนะครับแล้วก็ครั้งนี้ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยนะครับที่จะให้รางวัล ของไพแลค 3000เนี่ยส่งไปถึงมือของผู้ที่รับโชคจริงๆนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับยิ้มครับหนึ่งสองสามเนี่ยนะครับ ครับยิ้มครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะ สามนะครับอีกรูปครับหนึ่งสองสาม นะครับยิ้มครับหนึ่งสองสาม